นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดต B T C position ที่ผมถืออยู่ หนึ่ง B T C นะครับ ก็ตอนนี้กำไรก็อยู่ประมาณ สองพัน กว่าดอล ตีไปถ้วนๆ สองพัน ดอล แต่ว่าผมมองว่ากราฟ กราฟมัน มัน มันมีสิทธิ์ที่จะไปต่ออยู่นะครับ ผมก็เลยยังถืออยู่ แต่ผมใส่ stop profit ไว้แล้วที่ราคา สามหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ เพราะว่าถ้า ถ้าหลุดลงมาจุด หลุดลงมาต่ำกว่าจุดนี้มันน่าจะเปลี่ยนเทรน เปลี่ยนเป็นเทรนอะเปลี่ยนเป็นเทรน เปลี่ยนเทรนลงอะใน time frame ชั่วโมงนะครับ time frame ชั่วโมงเนี่ย ผมดูเหมือน leading leading diagonal นะครับ เพราะตรงนี้จะแอบมี divergence ละตั้งแต่ตรงนี้ ฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าหลุด สามแปดห้า ก็คือน่าจะเป็น leading diagonal จริงๆ ก็คือตรงนี้นะครับ สามแปดห้า สามแปด แต่ผมตั้ง เอ่อ stop S P ผมตั้ง S P ก็คือ stop profit ไว้ที่ สามแปดห้า นี่ครับ ออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้ เนี่ย สามแปดห้า เห็นไหมครับ สามแปดห้า ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะโดน S P หรือว่าจะขึ้นไปต่อ เพราะว่าเมื่อคืนผมก็บอกในกลุ่มไปแล้วนะ ให้กราฟไปกลุ่มนึงแล้วนะครับว่ามันน่าจะขึ้นมาถึง สี่หมื่น แล้วย่อ ซึ่งไส้เมื่อคืนมันก็ขึ้นมาถึงจริงๆนะครับ ขึ้นมาถึง สี่หมื่น เดี๋ยวนะ ถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยเห็นไหม มันทิ้งไส้ขึ้นมาตรงนี้ เห็นไหม ถึง สี่หมื่น ที่ผมบอก อันนี้คือกราฟที่ผมให้ไว้ในกลุ่มนักเรียนผมนะครับ เป้าระยะย่อน่าจะอยู่ที่ สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นสองพัน ซึ่งเมื่อคืนมันก็ขึ้นมาถึงนะครับ สี่หมื่น เกือบ สี่หมื่นห้าร้อย แล้วก็ย่อ ตอนนี้ก็รอดูอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกทีนึงครับว่ายังไงต่อ แต่ position นี้ผมยังถืออยู่นะครับ ตั้งแต่ติดดอยตอนที่ไลฟ์ให้ดูเมื่อสองวันก่อน ตอนนี้ก็กำไร สองพัน สองพัน กว่าดอลนะครับทุกคน แล้วเจอกันครับ